สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า มิถุนายนนะคะ เป็นดวงความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหาของราศีกุมนะคะ ราศีกุมเกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาธาตุลมกลางธาตุมีดาวราหูเป็นดาวประจำราศีเกิดนะคะ เรามาดูดวงความรักของกุมกันนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกๆท่านที่กดเข้ามาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในช่องของพรเพ็ญพยากรณ์ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจในการ เข้ามาดูมาฟังนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ในช่องอาจารย์ขอบคุณมากๆเป็นกำลังใจไปด้วยกันนะคะ ที่ทำให้อาจารย์ได้ทำคลิปออกมาดีๆนะคะ ขอบคุณจริงๆจากใจเลยเนาะ อ่าทีนี้นะคะ มาเราดูความรักความสัมพันธ์ของคุณกุมกันนะกุมที่มีประเด็นที่เป็นปัญหานะคะ รักที่ประเด็นมีประเด็นกันนะ ขอดูคุณกุมหน่อยนะคะ ว่าตอนนี้คุณกุม เป็นอย่างไรบ้างในเรื่องราวความรักที่มีประเด็นกันนะคะ Wheel of Fortune อ่าเกิดขึ้นในตำแหน่งของคุณ The Hermit มีความนิ่งเงียบเกิดขึ้นนะคะ ช่วงนี้ The Hierophant เป็นเรื่องราวของความมีศีลธรรมเกิดขึ้น The The Devil The Devil คือเรื่องราวของความผูกบ่วงผูกห่วง ความผูกพันเลิกกันรักกันไม่ได้นะคะสี่ถ้วยเป็นเรื่องราวของความเซ็งเบื่อนิ่งเงียบเงียบไม่ได้ดั่งใจนะคะเซ็งเบื่อ <laughs> ขอดูคนรักที่มีปัญหาที่มีประเด็นกับคุณกุมหน่อยนะว่าเขาคนนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง Emperor อ่า The Empress นะคะ สามไม้ แปดไม้ไอแปดดาบ สามถ้วย สี่เหรียญ เรื่องราวอดีตที่ผ่านมาของคุณทั้งคู่เป็นอย่างไรกันบ้าง อ่า Judgment มีการพูดจาเจรจาใดๆ ห้าไอเจ็ดเจ็ดเจ็ด <laughs> เจ็ดเหรียญนะคะ Nine of Wands Page of Swords The Lover ในเรื่องราวของคุณกุมนะคะ ช่วงนี้คุณกุมอาจจะมีความนิ่งเงียบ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 มากนะคะ มีเรื่องราวของความที่รู้สึกว่าอึดอัดนะคะ อึดอัดใจ นิ่งเงียบมันไม่ได้ดั่งใจในเรื่องราวของความรักนะคะ มีความติดบ่วงติดห่วงความรู้สึกคิดถึงใครคนใดคนหนึ่งคิดถึงคิดถึงนะคะ แต่ไม่รู้จะทำยังไง มีเรื่องราวของการที่ติดบ่วงติดห่วงความรู้สึกนั้นนะคะ อาจจะมีเรื่องราวของการที่ อ่าตัวของคุณกุมเองนะคะ ถ้าหากว่ารู้สึกผิดปกติก็สังเกตตัวเองด้วยนะ ไปหาน้ำมูกน้ำมนต์กินหน่อยก็ดีนะคะ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องราวของความคิดถึงเขามากมายจน มีพลังงานของสิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคิดถึงเขามากเกินไป หรือตัวของคุณกุมเอง อาจจะมีเรื่องราวของการไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของที่ มองไม่เห็นสิ่งลี้ลับในเรื่องราวตรงนั้นด้วยก็ได้นะคะ มีไพ่ของไพ่พระไพ่ฤาษีไพ่นักบวชนะคะไพ่ของ อ่า The Devil ขึ้นมาซึ่งเป็นไพ่ที่ตัวของคุณกุมเองอาจจะโดนโดนช่วงวิบากกรรมนะคะซัดเข้ามานะคะ ช่วงนี้คุณก็ไปปฏิบัติถือศีลหน่อยก็ได้นะคุณกุม หรือคุณอาจจะนั่งสวดมนต์ไหว้พระในบ้านก็ได้นะคะ เพราะเจ้ากรรมนายเวรครอบคลุมเหลือเกินช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะไม่มีเรื่องราวของการทำอะไรสักอย่างเกิดขึ้นในมุมของคุณ แล้วของเหล่านั้นมันอาจจะวกกลับมาหาคุณเองก็ได้ คุณอาจจะไปทำอะไรใครแล้วของนั้นกลับมาหาคุณ หรือคุณอาจจะโดนใครเขาทำอะไรให้คุณในเรื่องราวของความรักเกิดขึ้นด้วยก็ได้นะ <laughs> นะคะ ฉะนั้นคุณพิจารณามุมของตัวเองนะคะสวดมนต์ไหว้พระด้วยนะคะ ถ้าหากรู้สึกไม่ดีในเรื่องราวของความรู้สึกในเรื่องราวของความรักนะคะ ถ้าคิดถึงใครมากมายจนผิดสังเกต ก็แสดงว่า มีเรื่องราวของบุญนำกรรมแต่งเกิดขึ้นด้วยตรงนั้นด้วยก็ได้นะคะ อ่าทีนี้เรื่องราวของคนรักของคุณนะคะ มีเรื่องราวของการที่เขาช่วงนี้เขาอาจจะมีความสุขแฮปปี้ดีดานะคะ ในเรื่องราวของเขา เขาเป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้หญิงที่มีความมาดมั่นในตัวเองนะคะ หรือถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายเก่ง มีความมาดมั่นในตัวเองสูง มีการจับปลาสองมือหรือเรื่องราวของการทำอะไรที่เป็นเรื่องราวของการการมีความรักที่เป็นรักสามเศร้าเกิดขึ้นในมุมของเขานะคะ เขาอึดอัด เขาทำอะไรไม่ถูก เขาไม่รู้จะเดินหน้าถอยหลังทำยังไงดีกับความรักที่เป็นประเด็นกับคุณนะคะ เพราะว่าเขา อาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ เพราะเขาเป็นไพ่ The Empress ซึ่งเป็นแม่ มีอาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้ หรืออาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ เขาอาจจะมีมีความรู้สึกชอบคุณรักคุณนะคะ อาจจะมีเรื่องราวของการที่เขาจับปลาสองมือก็คือคุณและเขาอาจจะมีใครคนหนึ่งในมุมของเขา เขาตัดสินใจไม่ได้เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังไม่ได้เลิกจากเรื่องราวของความรักนี้ก็ไม่ได้ เพราะเขายังรักคุณอยู่ มีสี่เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งนี้คือเขายังรักคุณอยู่นะคะ เขายังมีคุณอยู่ในใจ ยังรักยังห่วงกันอยู่นะคะ ยังอยากที่จะมีโอกาสได้มาเจอกันเฉลิมฉลองด้วยกันนะคะ เป็นเรื่องราวตรงนั้นนะคะ อดีตที่ผ่านมาอาจจะมีการพูดการคุยการเจรจาใดๆเกิดขึ้นในมุมของคุณสองคน แต่อาจจะมีเรื่องราวของการที่ ไปผิดหูผิดตาผิดใจอะไรการพูดด้วยความที่ไม่ได้ตั้งใจหรือแสดงอะไรด้วยความที่ไม่ตั้งใจในเรื่องราวของความรักเกิดขึ้น พูดจาอะไรออกไปในเรื่องราวของการที่ไม่ได้คิดไม่ได้ตองหรือพูดแบบ อารมณ์นั้นน่ะพูดในเรื่องราวของความรักนี่แหละค่ะ พูดออกไปในเรื่องราวของความรัก จึงทำให้มันมีการพูดที่ผิดใจกันเกิดขึ้นด้วยก็ได้นะคะ จึงทำให้เรื่องราวของความรักของคุณที่มีประเด็นเป็นปัญหากันเกิดขึ้นในมุมนั้นนะ ทีนี้ดูหน่อยซิว่าถ้าหากว่าตัวของคุณกุม พูดได้บอกได้ จะบอกคนรักที่มีประเด็นที่เป็นปัญหากันตรงเนี้ย จะบอกว่าอย่างไรขอดูหน่อยนะคะ ว่าถ้าคุณกุมพูดได้บอกได้จะบอกคนรักของคุณที่มีประเด็นกันว่าอย่างไร หก หกดาบ เอ่อ The High Priestess หกถ้วย Page of Wands สี่ ดาบ กุมอยากจะบอกว่า อยากขอคืนดี ความรักที่มันซ่อนแอบที่ฉันกับเธอรู้กันอยู่แค่สองคนเนี่ย ยังยืนยันว่าฉันยังรักเธออยู่ ฉันอยากให้เธอกลับมา เป็นความรักของเรา อยากให้กลับมาเป็นความรักของเราสองคนอีกครั้ง อยากแค่เราเรารู้กันแค่สองคน เรารักกันแค่สองคนได้ไหม คือไม่ต้องให้ใครรู้กับเรา เป็นความรักที่อยู่ในมุมมืดๆของเราสองคนนี้แหละ อยากให้กลับมาเป็นความรักอีกครั้ง เธออย่าเดินจากฉันไปได้ไหม เธออย่าออกไปจากจุดนี้ได้ไหม เธอรู้ไหมการที่เธอเดินจากฉันไป เธอหายออกไปหรือเธอเงียบนิ่งเงียบกับฉัน ฉันรู้สึกว่าฉัน ไม่สบายเลย ฉันรู้สึกฉันไม่ดีเลย ฉันอยากที่จะมีเธออยู่ในจุดนี้ เธออย่านิ่งเงียบ เธออย่าหายไปไหนไปไหนได้ไหม เธออย่าออกจากฉันได้ไหม ฉันยังรักและฉันยังคิดถึงเธอ ฉันอยากที่จะมีเธออยู่เสมอ เพราะฉันยังรักเธออยู่ในใจของฉัน ฉันอยากที่จะไปขอโทษ อยากที่จะไปขอคืนดี แต่ฉันไม่กล้า ฉันเลือกที่จะอยู่ในที่ของฉันแบบนี้ แต่ในใจลึกๆของฉันคือฉันต้องการให้เธอกลับมา เป็นเรื่องราวของความรักของเราอีกครั้ง แต่เป็นรักซ่อนแอบนะคะ คุณกุมขากับคนรักของคุณมีความรักซ่อนแอบเกิดขึ้นในมุมของคุณสองคนแน่ๆเลย นะคะ เป็นความรักที่แอบรู้กันอยู่สองคนนะเนี่ยกับคนรักที่เป็นประเด็นเป็นปัญหานะคะ ขอดูหน่อยนะ ว่า ถ้าคนรักพูดได้บอกได้ เขาจะพูดกับคุณว่าอย่างไร ขอคนรักที่มีประเด็นที่เป็นปัญหา ถ้าพูดได้บอกได้จะบอกคุณกุมว่าอะไรขอดูหน่อยนะ Page of Pentacles The Moon แปดถ้วย เก้าดาบ Temperance เขาบอกว่าคุณกุมขาเขาบอกว่าอย่างนี้นะ เขาบอกว่าช่วงนี้เขาสนุกกับการหาเงินเหลือเกิน สนุกกับการหาเงิน ฉันอยู่ได้ในมุมของฉันแล้ว ฉันเครียดกับเรื่องราวของความรักที่เป็นซ่อนแอบ ความรักที่อึมครึม ความรักที่มันหาเหตุหาผลไม่ได้ และความรักที่มันไม่มีสถานะที่ชัดเจน ฉันเครียดกับจุดนั้นมานานมากแล้ว ฉัน เลือกที่จะ ถอยออกมาเพื่อที่จะอยู่ในมุมของฉัน ฉันอยู่ได้ ฉันมีความสุขดีในจุดจุดนี้ ถามว่ารักไหมรักนะ ไม่ใช่ไม่รัก แต่ ฉันรู้ว่าความรักของเรามันไม่มีความชัดเจน มันอึมครึม อยู่ในสถานะของเมียน้อย กิ๊ก หรือความรักที่รู้กันแค่สองคน มันไม่ได้เปิดเผย แม้กระทั่งตัวของคุณเอง ยังไม่เอ่ยสถานะที่ชัดเจนให้ฉัน ฉันก็อยากจะรู้ว่าฉันอยู่ในสถานะไหน เพื่อน พี่น้องหรือคนรัก ซึ่งฉันไม่สามารถรู้ได้เลยว่าสถานการณ์ที่เธอแสดงออกมานั้นคือความหมายมันคืออะไร เธอรักฉันไหม เธอรู้สึกดีกับฉันไหม สิ่งที่เธอแสดงออกเธอเหมือนกับ เธอรักฉัน เธอสนใจฉัน แต่ แต่เวลาพูดคุยกัน เธอดันบอกว่าไม่ใช่ ฉะนั้นความรักนั้นมันคลุมเครือเหลือเกิน ฉันเครียดกับความรักนี้มานานมาก จนวันหนึ่งที่ฉันพร้อมที่จะ ถอยห่างและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง เพราะฉันเจ็บมานานแล้ว ฉันพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง จนถึงวันนี้ วันที่เธอได้เอ่ยปากออกมาในเรื่องราวของความรักของเราสองคน ฉะนั้นมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ฉันเปลี่ยนแปลงความคิด เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและเปลี่ยนแปลงสถานะทั้งหมดในมุมของฉันแล้ว แต่ให้กลับไปฉันคงคิดแล้วคิดอีกว่าฉันจะกลับไปดีหรือไม่ นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ในตำแหน่งของของคนรักของคุณกุมเพราะมันมีความคลุมเครือนะคะ The Moon มันอยู่ในตำแหน่งเดียวกับ High Priestess ซึ่งความรักที่มันไม่กระจ่างมันไม่ชัดเจนนะคะ ถ้าจะมาง้อขอคืนดีอีกครั้งเนี่ย เขาบอกว่าเขาอยู่ได้แล้วในตำแหน่งของเขาเขาคุณบอกว่าคุณก็ยังรักเขาก็รักในตำแหน่งเดียวกันก็ยังเครียดอยู่ เขาบอกว่าเขาคุณบอกว่าคุณเสียใจ คุณกุมเสียใจไม่อยากที่จะให้เป็นแบบนี้ อยากให้กลับมา แต่เขาบอกเขาเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในความรู้สึกนั้นไปแล้วนะคะ ทีนี้ขอดูซิอนาคตของคุณทั้งคู่จะเป็นไปในทิศทางไหน อนาคตของคุณทั้งคู่จะเป็นไปในทิศทางไหนขอดูหน่อยนะ สิบถ้วย สองถ้วยอ้าว <laughs> เออ Queen Queen of Pentacles <laughs> เอาเข้าไป King of Wands และ Strength จารย์มองว่าความรักของคุณสองคนเนี่ย มันเป็นแค่ความงอนกันอะนะคะ เป็นแค่ความงอนกันรู้สึกเสียใจงอนนะคะ น้อยอกน้อยใจกัน แต่อาจารย์มองว่าคุณสองคนก็ยังรักกันอยู่อะมันยังเลิกจากกันไม่ได้เพราะคุณสองคนคือครอบครัวเดียวกัน ถึงแม้คุณจะเป็นความรักซ่อนแอบ ถึงแม้จะไม่บอกสถานการณ์ที่ชัดเจนว่าคุณสองคนคืออะไรกัน แต่คุณสองคนคิดว่าคุณสองคนคือครอบครัวเดียวกัน อยู่ด้วยกันมานานคบกันมานานหรือคุณสองคนอาจจะมีเรื่องราวของการเคยอยู่ด้วยกันมาแล้วก็ก็ได้ หรืออยู่ด้วยกันจนเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันมาแล้วก็ได้นะคะ จึงจึงมีความรู้สึกว่าคุณสองคนยังรักกันอยู่เลย ยังรักกันอยู่เลยขาดจากกันไม่ได้เราคือครอบครัวเดียวกัน เพียงแค่มันเป็นความงอน ความไม่เข้าใจในมุมของใครของมันเท่านั้นเองนะคะ แต่อาจารย์ดูแล้วว่าคุณคงไม่ได้ขาดจากกันจริงๆหรอกค่ะ คนรักของคุณบอกว่า ฉันอยู่ได้ฉันอยู่ได้เนี่ยฉันเปลี่ยนแล้วเนี่ยพอถ้าหากว่าคุณกุมเข้าไปง้อขอคืนดีหรือได้ไปพูดได้เจรจาอะไรสักอย่างอาจารย์เชื่อว่าครั้งไงเขาก็กลับมาเป็นความรักกับคุณเพราะเขายังรักคุณอยู่เลย แต่มันเป็นความเงาความงอนกันเท่านั้น คุณก็งอนเขาเขาก็งอนคุณงอนกันไปงอนกันมานะคะ แต่เราสองคนยังรักกันนะคะ ฉะนั้นมั่นใจว่าถ้าได้มาพูดมาเคลียร์กัน คุณสองคนยังไงก็กลับไปเป็นความรักกันแน่นอนนะคะ ในตำแหน่งของความรักของคุณยังอยู่อยู่เลย รักกันคุณก็ยอมรับนะคะ คุณกุมก็ต้องยอมรับว่าคุณกุมก็รักเขา ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าเขาก็รักคุณกุมเช่นกัน แต่มันมีความต่างฝ่ายต่างงอน ต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ทิฐิมานะในใจของแต่ละคน มีความคิดในมุมของแต่ละคนเช่นกัน ฉะนั้น มันก็เลยเข้าขากันไม่ได้ในเรื่องราวของความรักนะคะ แต่ถ้าหากว่าความรักนั้นพูดพูดออกมาเปิดเผยออกมาสักนิดนึงก็ได้นะ ความรักไม่ต้องมาให้มันอึมครึมนะคะ เพราะสงสารอีกฝ่ายที่เขาไม่รู้เลยว่าความรักนั้นมันคือสถานะไหน เขาอาจจะอยากรู้สถานะชัดเจนว่า ถ้าเขาเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนก็ให้สถานะนั้นออกไปเป็นแบบนั้น แต่ถ้าบอกเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อน แต่สถานะมันไม่ชัดเจนมันคลุมเครือเหมือนคุณทำอาการรักเขาเนี่ย ฉะนั้นเขาก็ไม่ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร รักก็บอกว่ารักค่ะ พี่ก็คือพี่น้องก็คือน้องทำสถานะนั้นให้ชัดเจน อย่าคลุมเครือกับเขานะคะ สงสารคนที่เขาต้องมานั่งฟังสถานะคลุมเครือแบบนั้นอยู่แบบนั้นมานานๆ ฉะนั้นมีอะไรเคลียร์ มีอะไรพูดคุยกัน พี่ก็คือพี่น้องก็คือน้อง แฟนก็คือแฟน คนรักก็คือคนรัก กิ๊กก็คือกิ๊กนะคะ ฉะนั้น คุณไปเคลียร์กันอีกครั้งนะคะ อาจารย์เชื่อว่าคุณยังสามารถกลับมารักกันได้อีกครั้งหนึ่งนะ แต่ถ้าสถานะความรักของคุณมันไม่ได้ถูกต้อง มันมาถูกที่ถูกผิดเอ่อผิดที่ผิดเวลา คุณก็ลองพิจารณาดูว่าเราสมควรจะไปต่อหรือจะพอเท่านั้นดีนะคะ อันนี้ในเรื่องราวของความรักของคุณกุมนะ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนะคะ ประมาณนี้ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาหาอาจารย์ได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ค่ะ ไอ ดี ไลน์ ลาอาจารย์จะทิ้งไว้ทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอให้ลงกดลงไปดูได้นะคะ แล้วก็ ใครต้องการให้คนรักกลับมา ทักมาหาอาจารย์ได้อาจารย์มีวิธีช่วยคุณนะคะ ให้คนรักกลับมานะ แต่ถ้าหากว่าทุกคนต้องดูดวงเปิดดวงก่อนนะคะ อาจารย์จะได้รู้ว่าความรักของคุณเป็นแบบไหนมาในสถานะไหน หรือเป็นยังไงนะคะ จะช่วยได้ไหม เราต้องดูกันตรงนั้นในไพ่ก่อน แต่ถ้าหากว่าช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้อาจารย์ก็จะบอกว่าช่วยไม่ได้นะคะ ทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาของแต่ละคู่เท่านั้นนะ ค่าครูในการดูดวงช่วงกลางวัน แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่าครูสองเก้าเก้าค่ะ ก็ ทักมาจองคิวบอกเวลาไว้ได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์นะคะ เป็นกำลังใจในช่องให้อาจารย์ขอบคุณมากๆจากใจเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าอาจารย์จะทำให้เร็วกว่านี้ ขอบคุณมากๆจากใจนะคะ สวัสดีค่ะ